สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาชมงานบุญอีกแล้วนะครับ งานบุญเดือนเก้านะครับ แข่งเรือยาว ไหลเรือไฟ แล้วก็ไหว้สาพระธาตุทันใจนะครับ อันนี้ผมพามาชมเบื้องหลังนะครับ การทำเรือไฟนะครับ ของอ่าความร่วมมือจากชาวบ้านนะครับ เนื่องจากวัดนี้เป็นวัดใหม่นะครับ เพิ่งสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นที่ดินของที่บ้านนี้เองนะครับ ที่สร้างวัดขึ้น อันนี้เป็นอ่าเรือไฟขนาดเล็กนะครับ ก็สร้างโดยชาวบ้านและก็พระอาจารย์นะครับ วันต่อมาก็จะเป็นการแห่นะครับ หรือว่าแห่ อ่าโดยจะแห่จากขบวนชุมชนต่างๆ หรือคุ้มต่างๆนะครับ แต่ว่าปีนี้ขบวนของผมได้รับ อ่า อ่าทำเป็นขบวนอีกหนึ่งขบวนนะครับ ที่เข้าร่วมงานประเพณีนะครับ ก็จะมีผาแดงนางไอบั้งไฟ แล้วก็จะมีเทพีรวมไปถึงผู้ร่วมขบวนต่างๆนะครับ อันนี้คือผมเองนะครับ อันนี้คือผมรับบทเป็นผาแดงนะครับ ปีนี้ แล้วก็ส่วนนางไอก็เป็น หลานผมเองนะครับ ในตำนานเมืองเมืองหนองหานของสกลนครนะครับ ก็จะมีท้าวผาแดงกับนางไอนะครับ อันนี้มาชมขบวนแห่กันเลยนะครับ เนื่องจากว่า ผมอยู่ข้างบนนะครับ ผมนั่งมาผม ก็ไม่สามารถไปถ่ายข้างล่างได้เนาะ ก็เลยถ่ายมาให้ดูเป็นบางช่วงนะครับผม
เออผู้ใดขอเพลงมา ฮะ แถวลาดซัก โอเค อยากพักอยู่แต่ว่าเฮ็ดบาปบ่ลงรถตนเขาแบ่งครึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ให้ผัวเอ้ยครึ่งหนึ่งบ่ บ่เอาดอกบ่เอา
สิริสัตนาคาราชานามกัง อาหังวันทามิสัพพทาสัพพังสุขีภวันตุเม
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งค่ะ
สาธุกาลแม่นปวงข้า น้อมไหว้วันทาเจ้าพญา ข้าผู้ยิ่งใหญ่ ขอได้อันเสมาเนาอยู่ผู้ลา สีสัตนาคาจอมราชานาที่บ่ดีใด อันชุลีอันชุลีน้องนา เป็นพระคุณเมืองเมืองเมืองงามลานสร้างเฮานี่เด้อ น้องขวัญอันสมควรบ่ละบวนมาแล้วไหวแก้วมิ่งเมืองมีกระเดียงว่าดิ่งขึ้นสยาม ยามงามดีที่นอละแม่นวันนี้ เลือกที่มงคลสาธุชนอะไรลำห่วงใจใด บูชาบูชาพร้อมทำ ลำแง่งลำแง่งในความ